อาหารและการดูแลตนเองสำหรับผู้เป็นโรคเบาหวาน การควบคุมน้ำหนัก ควบคุมอาหาร จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในภาวะปกติ กรมอนามัยมีวิธีแนะนำง่ายๆ ดังนี้ครับ หลีกเลี่ยงการกินอาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เช่น ขนมหวาน ไอศครีม และเบเกอรี่ต่างๆ เลือกกินอาหารที่มีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำ เช่น เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เลือกใช้ไขมันดีในการประกอบอาหาร เลือกกินอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่น ข้าวซ้อมมือ ธัญพืชที่ไม่ได้ขัดสี ผัก ผลไม้ที่ไม่หวานจัด รวมถึงถั่วต่างๆ กินให้ครบ 3 มื้อ และกินให้ตรงเวลาครับ ไม่กินจุบจิบ หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะจะเพิ่มระดับไขมันในเลือด อาหารและการดูแลตนเองสำหรับผู้เป็นโรคความดันโลหิตสูง ลดการใช้เครื่องปรุงรสในอาหาร เช่น ผงปรุงรส น้ำปลา ซีอิ๊ว เกลือ ซอสปรุงรส และผงชูรสครับ หลีกเลี่ยงอาหารกึ่งสำเร็จรูป อาหารแปรรูป อาหารกระป๋อง และผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ที่ผ่านกระบวนการแปรรูป เช่น ไส้กรอก แฮม หมูยอ กุนเชียง เลือกกินอาหารที่ผ่านการปรุงสดใหม่ ลดการกินอาหารที่มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มซุกี้ หมูกระทะ รวมทั้งลดพริกเกลือกับผลไม้ ลดอาหารที่มีไขมันมาก เนื้อสัตว์ติดมัน และอาหารทอดครับ อาหารและการดูแลตนเองสำหรับผู้เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง หนังไก่ หมูสามชั้น เครื่องในสัตว์ หอยนางรม และอาหารที่ผ่านการแปรรูป หลีกเลี่ยงการกินอาหารหวาน เค้ก พาย คุกกี้ ทอฟฟี่ และขนมหวานต่างๆ เลือกดื่มนมที่ไขมันต่ำหรือไม่มีไขมัน ลดการกินอาหารรสเค็ม และอาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูง เช่น เกลือ น้ำปลา ซีอิ๊ว ผงปรุงรส ซุปก้อน น้ำซอสชนิดต่างๆ รวมไปถึงปลาเค็ม ไข่เค็ม กุนเชียง หมูหยอง และหมูแผ่น กินผักและผลไม้วันละครึ่งกิโลกรัม เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย ลดไขมันในหลอดเลือดครับ อาหารและการดูแลตนเองสำหรับผู้เป็นโรคไตเรื้อรัง การควบคุมอาหารขึ้นอยู่กับการทำงานของไต ว่าสารอาหารชนิดนั้นถูกกำจัดออกจากไตได้ดีหรือไม่ โปรตีน พิจารณาตามระยะของโรคไตเรื้อรัง เลือกโปรตีนคุณภาพดี มีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายครบถ้วน ไตเรื้อรังระยะที่ 1-3 รับประทานตามความเหมาะสม ไตเรื้อรังระยะที่ 3-5 จำกัดอาหารโปรตีน 0.6 ถึง 0.8 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน เพื่อไม่ให้ยูเรียคั่งในร่างกาย เพราะผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังไม่สามารถขับยูเรีย ซึ่งเป็นของเสียจากการเผาผลาญอาหารประเภทโปรตีนออกได้เท่าคนปกติ ควรเลือกโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา และไข่ขาวครับ คาร์โบไฮเดรต ไตเรื้อรังระยะที่ 1-3 ควรรับประทานอาหารตามความเหมาะสม ไตเรื้อรังระยะที่ 3-5 ควรเลือกรับประทานแป้งโปรตีนต่ำ ได้แก่ วุ้นเส้น แป้งมัน แป้งถั่วเขียว สาคู และเส้นเซี่ยงไฮ้เป็นต้น ควรหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ เลือกน้ำมันชนิดที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูง ได้แก่ น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง และน้ำมันดอกทานตะวันเป็นต้น เลี่ยงน้ำมันชนิดที่มีไขมันอิ่มตัว ได้แก่ น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม เนย และเบคอนเป็นต้น ไม่ควรกินอาหารที่มีรสเค็มจัด โซเดียมไม่ควรเกินวันละ 2,000 มิลลิกรัม หรือเกลือไม่เกินวันละ 1 ช้อนชา เพื่อป้องกันการคั่งของของเหลวในร่างกาย หรือการบวมน้ำ ซึ่งทำให้การควบคุมความดันโลหิตในร่างกายไม่ดีครับ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรัง ควรดื่มน้ำ 1-2 ลิตรต่อวัน ขึ้นอยู่กับปริมาณของปัสสาวะที่ขับออกมา หรือตามคำแนะนำจากแพทย์ โดยน้ำที่ดื่มควรเป็นน้ำเปล่า สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการขับน้ำออกจากร่างกาย ควรดื่มน้ำปริมาณที่แพทย์กำหนด หรือดื่มน้ำปริมาณเท่ากับปริมาณปัสสาวะ 24 ชั่วโมง บวกกับน้ำที่สูญเสียทางเหงื่อ ลมหายใจ และอุจจาระอีก 500 มิลลิลิตร ควรจำกัดปริมาณโพแทสเซียมของผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่มีภาวะโพแทสเซียมสูง ซึ่งทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจเป็นอันตรายต่อชีวิต อาหารที่มีโพแทสเซียมสูง ได้แก่ กล้วย ส้ม ทุเรียน การจำกัดฟอสฟอรัสของผู้ป่วยโรคไตที่มีฟอสฟอรัสในเลือดสูง ทำให้เกิดการสูญเสียแคลเซียมในกระดูก อาจทำให้กระดูกบางได้ อาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงได้แก่ ข้าวกล้อง ไข่แดง ถั่ว นม และน้ำอัดลมเป็นต้นครับ ทั้งนี้ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง และโรคไตเรื้อรัง ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด อาหารหมักดอง อาหารรสเค็มจัด เช่น ไข่เค็ม ปลาร้า ปูเค็ม ผักดอง เต้าหู้ยี้ และเต้าเจี้ยวเป็นต้นครับ สำหรับผู้ป่วยโรคดังกล่าว ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเกี่ยวกับปริมาณอาหาร หรือสัดส่วนอาหารที่รับประทาน ให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ทั้งนี้ควรพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารควบคู่กับการรักษาด้วยยานะครับ เรามาเลิกบุหรี่กันเถอะครับ มาเริ่มกำหนดวันให้ชัดเจน หากเคยตั้งใจจะเลิกบุหรี่แล้วแต่ไม่สำเร็จ ต้องทบทวน หาเหตุผล และหาวิธีการทำให้สำเร็จ เรามาเตรียมความพร้อมรับมือระหว่างการเลิกบุหรี่ เพราะว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์แรก เรียกว่าเป็นระยะของการถอนนิโคติน ดังนั้นควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้มีประสบการณ์ในการเลิกบุหรี่ พร้อมทั้งเตรียมการหาทางออกไปสู่ความสำเร็จในการเลิกบุหรี่ได้ ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น เช่น ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้กลับไปสู่บุหรี่ได้ และต้องจัดสภาพแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่เอื้อต่อการเลิกบุหรี่ เช่น ไม่อยู่กับคนที่ยังสูบบุหรี่ โดยเฉพาะที่บ้านและที่ทำงาน พร้อมทั้งชักชวนคนในบ้านเดียวกัน หรือที่ทำงานให้เลิกบุหรี่ไปพร้อมกัน โดยการกำจัดบุหรี่และอุปกรณ์การสูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่เคยสูบ ที่สำคัญ คนรัก ครอบครัว และเพื่อน ต้องให้กำลังใจ คอยชื่นชม และสนับสนุนด้วยนะครับ เลิกเหล้าเราทำได้ ตั้งใจตั้งเป้าหมายเพื่ออยู่กับคนที่คุณรัก ค่อยๆ ลดปริมาณการดื่มลง หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เราดื่มเหล้าได้ง่าย เลือกทำกิจกรรมอื่นที่สร้างสรรค์แทนการดื่มสังสรรค์ ไม่ ขอโทษ เราเลิกแล้ว ปฏิเสธให้เด็ดขาด หากำลังใจจากคนรอบข้าง พยายามครั้งสุดท้าย หยุดทันที เลิกหาข้ออ้าง ว่าดื่มเพื่อความสนุกสนาน หรือดื่มเพื่อเข้าสังคม อยากหาผู้ช่วยปรึกษาเรา 1413 สายด่วนเลิกเหล้าได้เลยนะครับ